คุณค่าที่แท้จริงในตัวเราคืออะไร นั่นก็คือการมองตัวเองของเรานั่นเองว่าเราคือคนแบบไหนนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะมองว่าตัวเองไม่มีคุณค่านะคะ หรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าฉันยังดีไม่พอ ฉันยังเก่งไม่พอ หรือว่าบางคนอาจจะเอาความคิดเห็นภายนอกนะคะ ที่บอกว่าเรามันไม่เก่งไม่ดี หรือมีบางคนมาบอกเราว่าเราไม่สวยเราไม่หล่อใช่ไหมคะมันไม่คู่ควรหรืออะไรก็ตามนะคะ จริงๆแล้วคุณสามารถตัดคำพวกนี้ออกไปได้เลย เพราะจริงๆแล้วนะคะ คุณค่านะคะ ที่ใครจะมาบอกเราว่าดีขนาดไหนนั่นก็คือการที่เรามองตัวเองนี่แหละนะคะเขาเรียกว่า self esteem นะคะ คือเรามองตัวเองเป็นยังไงนะคะ นั่นหมายความว่านะคะ เรามีคุณค่าในแบบของเรานั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดวันนี้นะคะ บางคนบอกว่าฉันเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ดี ฉันเกิดมาหุ่นไม่สวยไม่ดีไม่หล่อหรืออะไรก็ตามใช่ไหมคะ หรือบางคนนะคะ มีชีวิตคู่อยู่แล้วนะคะ เป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้มีรายได้ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรประมาณนี้ดูถูกตัวเอง หรือว่าอาจจะฟังเสียงจากภายนอกใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะหน่อยจะมีหลักการนี้ให้คุณนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรานะคะมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะ เรามาเพื่อแข่งขันกับตัวเอง มาเพื่อ create มาเพื่อสร้างนะคะ เราเกิดมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่าเรามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้เราได้เติบโตขึ้นนะคะ ในจุดที่เราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณลองพัฒนาตัวเองนะคะ ในทางใดก็ได้นะคะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณดีขึ้นนะคะ เก่งขึ้นนะคะ จาก step แรกจากวันแรกที่คุณเป็นอยู่นะคะ แล้วค่อยๆเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะ แข่งกับตัวเองนะคะ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบนะคะ หรือแม้กระทั่งบางทีนะ มีบางคนบอกว่า ถ้าอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาได้ดีกว่าสิต้องเปรียบเทียบกับคนที่เขายังไม่ได้เหมือนเราอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหาคุณค่านะคะ จากคนที่ต่ำกว่าเรานะคะ หรือว่าคนที่สูงกว่าเราไม่เกี่ยวเลยนะคะ สิ่งที่เราจะให้คุณค่าว่าตัวเราเองดีขนาดไหน ก็คือสายตาของเรานี่แหละนะคะ เรามองตัวเองยังไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมองตัวเอง ให้รู้สึกว่าหลงรักชอบตัวเองนะคะ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้เป็น the best version นะคะในสไตล์ของเรานะคะ วันนี้คุณอยากจะเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะ แบบไหนนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ เวลานี้เลยนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณชอบนะคะรักตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความหมายนะคะ คุณจะรู้สึกว่าฉันเกิดมาในจุดที่ดีนะคะ แล้วก็เกิดมาเพื่อสร้างเนาะนะคะ และที่อย่างที่บอกนะคะ เราทุกคนนะคะจะเป็นอย่างที่เราคิดนะคะ เรามีพลังวิเศษนะคะ คิดอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจูนตัวเองนะคะ วิธีการหลงรักเคารพตัวเองนี่แหละนะคะ หน่อยมีคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะ ชื่อว่าจูน Your Higher Self นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะ สอบถามราคาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ